ตัวใหม่วะป้ายแดงเลย จ๊ะเอ๋ ไม่ได้มาหลายหลายวันเลย เมื่อกี้ เมื่อกี้เปิด เปิดเฟซขึ้นมาพอดีหนึ่งกำลังเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ วันนี้ก็ ตัวเดิมไม่มีเพิ่มเติมอะไร งวดนี้ก็ตัวเดียวตัวเดิมไม่มีเพิ่มเติมอะไร แต่ว่า ฝากเลขทูบกับเอ่อ เลขอีกตัวหนึ่งหน่อย ใครที่แบบว่าซื้อทันนะคะฝากซื้อเอ่อออมสินน่ะออมสินหนึ่งชอบหกนะคะออมสินหนึ่งชอบหกสองเจ็ด หวยออมสินนะใครเล่นออมสินออมสินไม่รู้ปิดยัง หวยออมสินหนึ่งไม่รู้ว่าเขาปิดยังนะแต่หนึ่งชอบออมสินก็คือหกสองเจ็ด หวยออมสินนะคะชอบหกสองเจ็ดรัฐบาลไทยก็เหมือนเดิมค่ะสองแปดห้าเมากันไปนะคะแล้วก็ เลขทูบนะคะเลขทูบคือสองแปดสามกันตัวเก้าแปดหนึ่งไว้ให้หนึ่งสักสิบบาท ใครที่แบบว่าซื้อทันนะคะฝากซื้อเก้าแปดหนึ่งสักสิบบาทนะ หน้าสดมากใช่ หน้าสดกล้อง iPhone ด้วยแม่โคตรค่าตัวเองเลยกล้อง iPhone ใครที่ซื้อทันนะคะฝากซื้อเก้าแปดหนึ่งสักสิบบาทนะลูกค้าจ๋าฝากซื้อเก้าแปดหนึ่งสักสิบบาท หนึ่งกำลังเดินทางไปต่างจังหวัดวันนี้หนูขอให้แบบว่าทุกคนรวยๆนะคะขอให้ทุกคนรวยๆขอแบบว่าเดี๋ยวรอตอนเย็นเดี๋ยวเรามากรีดพร้อมกัน แนวทางออมสินหนึ่งลงให้เรียบร้อยแล้วเนาะแนวทางหวยออมสินลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะออมสินนะคะหนึ่งชอบหก ออมสินหนึ่งทำงวดนี้เป็นงวดแรกนะลูกค้าเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำอะออมสินอะไม่ค่อยได้ว่างทำแต่ว่าพอดี พอดี เมื่อคืนว่างก็เลยทำหวยออมสินใครยังซื้อได้หรือว่าหนึ่งไม่รู้ว่าเขาปิดหรือยังแต่หนึ่งไม่ได้เล่นนะออมสินนะเพราะว่า ไม่ทันได้ซื้ออะไรเลยพอแพ็คของส่งของลูกค้าเสร็จก็ออกมาเพราะหนึ่งจะต้องไปต่างจังหวัดหวยออมสินนะคะ ชอบ หวยออมสินชอบหกสองเจ็ด หวยออมสินชอบหกสองเจ็ดนะคะรูดหกวิ่งหกฟันหกมาล้านเปอร์เซ็นต์ หวยออมสินนะคะชอบหกวิ่งหกมาหกล้านเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลไทยชอบสองแปดห้า ฟันสองห้า สองมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะก็ยังมั่นใจตัวเดิมอยู่นะคะไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีแปรผัน ถึงแม้มันจะอั้นไวก็ตาม เดี๋ยวรอตอนเย็นนะคะสำหรับสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี นะคะแอดมินลงเลขให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือว่าอะไรแต่ช่วงหุ้นบ่ายหนึ่งขออนุญาตงดก่อนเนาะงดหุ้นบ่ายก่อนเพราะว่าวันนี้เยอะมากทำไม่ทันนะคะวันนี้หวยเยอะมากทำไม่ทันเลยเพราะฉะนั้นหนึ่งก็จะงดหุ้นบ่ายแล้วก็ เอ่อลงไปแล้วคือฮานอยออมสินรัฐบาลนะคะฮานอยออมสินแล้วก็รัฐบาลนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงก็คือสามรัฐแล้วก็ดาวโจนส์เลยนะคะ เลขเดียวกันเลยเลยแล้วโอ้ยสาธุค่ะเฮงรวยๆ หนูก็ไม่พูดเยอะเลยแม่ลอตเตอรี่เน้นมากลอตเตอรี่เยอะมากงวดนี้ หนูบอกเลยว่าลอตเตอรี่หนูว่ารถหนูว่ามีทุกคัน รถหนูมีลอตเตอรี่ทุกคัน จะให้ดูว่าอย่างเยอะอะ ลอตเตอรี่หนูเยอะมาก สองห้าห้าสองเยอะมาก มีทุกคัน อันนี้คือ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ อันนี้หนูมาไลฟ์เพราะว่างวดนี้นะคะ งวดนี้ ฟันนะคะฟันขาดอัดหนัก อัดหนักที่สองห้า งวดนี้อัดหนักที่สองห้า เจาะสองแปดห้าแปด ฟันสองมาล้านเปอร์เซ็นต์ ฟันสองมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะวิ่งรูดสอง กันนะคะ กันเก้าแปดหนึ่งใครซื้อทันซื้อเก้าแปดหนึ่งติดไว้สักสิบบาทนะ ใครซื้อทันซื้อเก้าแปดหนึ่งติดไว้สักสิบบาท เก้าแปดหนึ่งนะคะ ยังบอกที่มาไม่ได้ว่ามาจากไหน เป็นการ test test ก็เรียก test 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 อีกแล้ว วันงวดนี้ไม่มีเลขสั่งหรอก งวดนี้หนูขอตัวเดียวเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟนะคะห้ามโอนเป็นอันขาด ไม่รับค่ะ งวดเนี้ย เลขเราอะ เลขเลขจากหนึ่งอะเป็นส่วนหนึ่งในเลขที่เขาอั้นปิดลับอะ ก็คือมีตัวเจาะสองแปดใช่ไหม เป็นวันเกิดของ เป็นวันเกิดของ ของรอของรัชกาลที่สิบ หนึ่งก็เลยคิดว่า มันปิดลับมันอั้นอะ ถ้ามันมาตัวล็อกอีกนี่คือมันมาตัวอั้นมันมาหวยอั้นสามงวดติดสี่งวดติดนะสี่สามสี่งวดติด เดี๋ยวตอนเย็น เรามาเจอกันนะคะ หนูมาบอกว่าคือลูกค้าทักมาเยอะมากเลยอะทักมาขอหวยคือ หนูบอกแล้วว่าหนูให้ไปแล้วไม่ต้องมาขอเพิ่มเติมหนูไม่มีหนูไม่มีหรอกเลขล็อกเลขด่วนจากวงในอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่มีจริงๆนะคะหนูไม่รู้หนูไม่มี หนูพูดตรงๆแบบนี้แหละว่าหนูไม่รู้หนูไม่มีหนูไม่มีเลขล็อกจากวงในหรอกถ้าหนูมีเลขล็อกจากวงในนะ และหนูรู้ว่าแบบว่าเออเนี่ยวันนี้กองสลากเขาล็อกออกตัวนี้แน่นอนอะ หนูบอกเลยว่าหนูขายบ้านซื้อ หนูเอาให้เจ้ามือแบบว่าล่มจมกันไปเลย เพราะฉะนั้นหนูบอกเลยว่า สามตัวหนูก็ชอบตัวเดิมค่ะหนูปล่อยนานแล้วเนาะไม่มีกระแสนะคะว่าหนูไปเอาเลขไปเหมือนเลขคนนั้นเลขคนนี้ไม่เอานะคะหนูชอบ สองแปดห้า ฟันขาดที่สองห้า ฟันเอ่ออัดหนักสองห้าฟันสองมาล้านเปอร์เซ็นต์ วิ่งรูดสองสองมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ กันนะคะใส่ตัวกันให้หนูใครจะแบบว่าใครจะตามตัวไอ้ใครจะตาม ใครจะตามหนูก็ได้นะแต่อันเนี้ยหนูหนูหนูให้เก้าแปดหนึ่งกันเอาไว้นะเก้าแปดหนึ่ง สิบบาทพอเอาสิบบาทเบาๆสิบบาทห้าบาทสิบบาทพอ ห้าบาทสิบบาทเก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่งแล้วก็ เอ่อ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 เลขทูบเลขทูบ เลขทูบนะคะสองแปดสาม แต่ตัวหนูเองไม่ต้องถามค่ะหนูซื้อลอตเตอรี่ แค่ตัวนี้ค่ะสองห้ากับห้าสอง ลอตเตอรี่หนูซื้อสองห้ากับห้าสอง หนูซื้อแค่นี้เลย นะคะไม่กัก ไม่รับค่าน้ำใจนะคะไม่มีการแบบว่า โอนเงินมาให้หนูแล้วก็ให้หนูไปทำบุญไม่นะคะใครอยากทำบุญทำเองกันเลยค่ะเสริมเสริมบุญเสริมบารมีเสริมได้ด้วยตัวเองไม่ต้องฝากคนอื่นเขาทำ นะคะอยากทำทำด้วยตัวเอง หนึ่งเพิ่งหนึ่งออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อวันก่อนเนาะ ก็ดีขึ้น ดีขึ้นแล้วตอนนี้กำลังเดินทางไปต่างจังหวัด คนที่จะเข้ากลุ่ม V อ่ะลูกค้าต้องรอหนึ่งไลค์ก่อนนะคะน่าจะเป็นช่วงเย็นนะ ช่วงเย็นน่าจะได้ไลค์นะคะเพราะว่าตอนนี้เดินทางอยู่ไม่ค่อยสะดวก ฮานอยลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หาวหาวแล้วหาวอีก ไปแล้วนะ ขอให้สมาชิก ในกลุ่ม วี ไอ พี ขอให้ลูกเพจหนูขอให้คนที่มาดูไลฟ์สดขอให้คนที่ติดตามหนูนะคะขอให้วันนี้ทุกคนรวยหวยรัฐบาลรวยฮานอยรวยออมสินรวยกันทุกรวยกันทุก ทุกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทุกรอบทุกหวยไปเลยนะคะเพราะว่าหุ้นรอบบ่ายหนึ่งขออนุญาตงดก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันทีคือฮานอยนะคะแต่ลงให้ทุกแนวทางแล้วลงให้ครบแล้วป๊าป๊าไม่เลี้ยวนี่หรอ